เอาผ้าเช็ดตัวหน่อยนะผ้าเช็ดตัวหน่อยนะ น้องกำลังทำบั้งไฟแสนอยู่ อีมาละมาพ่อมาเลยน้องเกียว เกียวเกียว ซีแกมาดูซิลูกหนูจะเอาชิ้นไหนแต่ยังกินไม่ได้นะต้องปอกเค้กก่อน โอ้ย ว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ไปมานั่งรอตรงหน้าเค้กนี่มาดูมารีวิวเค้กนี่ดู มารีวิวเค้กดู
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะอุ้ยเค้กอะไรนี่เป็นรุดอะไรนี่ คือว่าอันนี้เขาทำให้พิเศษเลยใช่ไหมร้านไหนแม่ให้เครดิตหน่อยเร็วเขาอุตส่าห์แบบเร่งด่วน
เค้ก
ฮะ สวิตมาเนียเค้กสวิตมาเนียนะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะ จะเปลี่ยนทอมันไงพี่สาวก่อน โอ้เอาขึ้นมันเห็นไหมเอาข้างบนมันจะเห็น พี่กระต่ายเป็นของปีมันของปีนี้มันพันสูตร
กินไม่ได้เลย
มันพันสูตรปีของอันนี้ผู้นายเค้กปลอมกับมีให้มันนะ อันนี้เป็นเค้กน้องนาริตะเอ้ยน้องนาริตะพนาไปทัวคิดหอดลูกคิดหอดนาริตะ อันนี้เค้กตัวเค้กอีหลีบ่นี่ กินได้บ่ อันนี้ก็เค้กบ่นี่ อ๋อ
อันนี้คือของเล่นครับ
โอ้ ดูสิอันนี้มันเป็นเหมือนที่เขาน้ำใส่ไหม แล้วมันจะเป็น
สายไหมเหรอครับ
ไม่เอาน้ำใส่แล้วมันจะเป็นแบบอัน ใช่ไหม โอ้ลุบลุบลุบเบิ่ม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  น้องโตเกียวน่ะจะครบรอบ19วันที่วัน19นี้ก็คือครบรอบ1ขวบวันที่19เนี่ยครบรอบ1ขวบมาเลยพี่ๆมาเร็วพี่ๆศิลปินมาเร็วใครอยู่บ้างวันนี้ก็คือแบบว่า เป่าเค้กล่วงหน้าวันที่19พ่อไม่ได้เป่าด้วยเพราะว่าพ่อมีคอนเสิร์ต streaming live โอ้ อันนี้มันมีอย่างอยู่ข้างหลังข้างหลังเขาขอได้บ่ดึงโซฟามาข้างหน้า ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ ปังไม่แตกหรอก อู้ ไซส์อันเอามองได้จุดนี่ มีไฟแช็กหรือยัง <laughs> ไฟแช็กคือพันมีผู้ใดสูบยา มีเอามาแม่ ยืมอันนั้นแน่ยืมของกันคุณลุงข้างบ้านแน่เอาแม่วันเกิดข้างบ้านเขาจัดมีฮอตเต้นไม่ยังมันตี ป๊าดหลังบ้านก็จัดวันเกิดคือกันมีฮอตเต้นมีฮอตหยังให้ก็งานเฮียน ฮัลโหลน้องเกียร์สวัสดีครับก่อนสวัสดี FC ก่อนสวัสดีครับอันนี้มาพี่ๆมาเร็วพี่อาร์ตมาพี่ก้องเข้ามาเร็วพี่ลีโอมา อะไรนะ ฮัลโหล โอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวยาโสยืนโฮยืนหอ เห็นยายนวลมาเร็วยายนวลอยู่ไหนคุณยายมา คุณยายมาเร็วอันนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศขอนแก่นครับพี่น้องเป็นหยังคือบ่ได้ไปเป่าคือบ่ไปเป่าวันเกิดลูกที่19เพราะว่าวันเกิด19นั่นคือตามจริงนะคันแม่นว่าเพื่อนบ่ได้จัดอยู่พุ่นนะเขาก็สิว่าจัดอยู่พี่บัดนี้เพื่อนมาเพื่อนจัดอยู่พุ่นแล้วก็เลยบ่ได้ไป เพราะว่ามันมีกลุ่มปิดของเรานี่ เอาเปล่าลูก เอาอีกเอาอีก ผมมันเก่งเก่งก็เอ่ยผมเด้อนี่ห้องไม่ตั้งแต่ปีนึงพุ่นนะ ก็คือวันที่19นี้เรามีโตเกียวมิวสิก live streaming ด้วยนะครับผมโตเกียวมิวสิก live streaming คือเรา plan แล้วหน้าเป็นเดือนแล้วอันนี้คือไม่ใช่ว่า plan แบบว่าจ่อๆเด้ เอ้า วันนี้มีใครบ้างวันนี้มีพี่ไหนบ้างอ่ะพี่ไหนบ้างอ่ะดึงโซฟาแล้ว เหยียบอยู่ข้างหลังลูก ไป อยู่ข้างหลังน้ำกันมีใครบ้างทักทายก่อนเราเพิ่งเปิดเข้า live FC กำลังเข้ามา
สวัสดีครับ น้องลีโอโตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีครับ เห็นผมว่าล่ะเนาะ บู <laughs> โอ้ย มาได้ใส่อีก โอ้ยพี่น้อง แนะนำตัวแนะนำตัว สวัสดีครับ ผมกองวายุครับ
สวัสดีครับคุณชินจังโตเกียวมิวสิคครับ
ป๊าดหน้ากับชมพู่ตัวกับชมพู่ ลดเหลือหาขวบตอนนี้ เอาดูมาดู6,000ทัน
สวัสดีครับน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิคครับ
ป๊าด
สวัสดีครับน้องยูริโตเกียวมิวสิคครับผม
ยูริเห็นยูริไหม เขานางกระดกันบังข้างหลังเขาเขานางลงมันจะบัง เอาย้าย
สวัสดีครับซีแกมโตเกียวมิวสิคค่ะ
เหลือใคร
สวัสดีครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลโตเกียวมิวสิคค่ะ
น้องนวลโตเกียว
<laughs> โตเกียวเอาไม่เนี่ยยาย น้องนวลโตเกียวมิวสิคค่ะหนึ่งสองสาม
โตเกียว
เอาไม่เริ่มไม่มันบอกอย่างนี้ได้ไหมเขาปฏิพันธ์นี่ น้องนวลโตเกียวมิวสิก
น้องนวลโตเกียวมิวสิก
บ่ถือบ่ถือว่านิ้วจังไดมิวมอมา เอามาพอมา น้องนวลตัว น้องครบยัง น้องโกกี
สวัสดีค่ะน้องโกกีค่ะ
น้องโกกีเบอร์รี่ มื้อนี้นะพี่น้องมื้อนี้นะคือวันเกิดน้องกับซิมี่แบบว่าโฟกซองบรรยากาศบรรเลงเพลงเบาๆแต่ว่า เราจะบอกเลยว่าเราจะไม่ได้เอาน้องเข้าไปในกลุ่มคือในกลุ่มนี่คือเฮา อย่างที่บอกว่าในกลุ่มเนี่ยเฮาสิบอกโตเกียวเข้าไปมีส่วนร่วมเพราะว่าน้องกับสิไปพักผ่อนเนาะส่วนในกลุ่มจะมีพี่ๆบรรเลงดนตรีคำขึ้นนี่เพื่อที่อุ๊ยก็สงสารน้องอาร์ตจังเลยตื่นหรือยัง ตื่น <laughs> คือวันนี้เราก็จะเป็นแบบว่ามินิฉลองให้น้องโตเกียวให้บอสโตเกียวเพราะว่าป้ายเขาก็คือโตเกียวมิวสิกวันนี้มีค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็เพราะว่ามีน้องโตเกียวน้องโตเกียวเป็นจุดเริ่มต้นของค่ายเพลงที่แบบว่า ตอนนั้นน่ะ นึกชื่อไม่ออกก็เลยว่างั้นเอามีนาริตะไลท์แล้วก็เลยเอาโตเกียวดีกว่าก็เลยมีคำว่าโตเกียวมิวสิกวันนี้พวกเราก็ยังใช้คำว่าโตเกียวมิวสิกหากินอยู่เราก็ยังมาเป่าเค้กให้น้องนะครับผมพอเขากับใช้คำว่าโตเกียวมิวสิกหากินอีกโดนอยู่นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นคำว่าโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องแล้วก็วันนี้มี โฟกซอง FC อยากขอเพลงไหนอยากฟังเพลงไหนสามารถเข้าฟังในกลุ่มได้เลย EP 17 วันนี้คือสามารถดูวันนี้คืนนี้ได้เลยแล้วก็วันที่19ไม่ต้องซื้ออีกสุดคุ้มมากวันที่19เนี่ยก็ต้องซื้ออีกพี่น้องเพราะว่าอย่างว่าตีมือนี่ก็คือว่าเหมือนเชิญชวนพี่น้องเขากลุ่มล่วงหน้า บางคนบอกว่ามีโตเกียวมิวสิกรอบนี้คือ EP 17นะครับผมบุตรทดลองแล้ววันนี้ก็มาเป่าเค้กบ่ได้มีโตเกียวในกลุ่มเด้อบ่ได้บอกบ่ได้มาว่าใครอยากดูโตเกียวเข้ากลุ่มปิดบ่มีมือนี่คือโตเกียวอยู่นอกกลุ่มปิดแต่ว่าในกลุ่มปิดนี่คือพี่ๆจะมาลองเพลงให้ แม่ๆลอง เอา โอ อี อา อา เมียวเมียว เมียว พี่ก็ว่างพอดีพี่ก็เลยมาว่างั้นมารวมตัวกันร้องเพลงให้น้องโตเกียวดีกว่าแต่ว่าน้องโตเกียวก็จะอาจจะดูอยู่ไกลๆส่วนพี่ๆก็จะร้องในกลุ่ม FC บ้านฮักคนไหนอยากฟังเพลงไหนขอไว้เลยนะอยากให้ติปให้กำลังใจเพลงละ10 บาท20 บาทเพลงละ5 บาท10 บาทก็ให้โลดเป็นกำลังใจคือใช่อยากฟังน้องอาร์ตร้องเพลง พบรักที่แม่กลองเวอร์ชันน้องอาร์ตได้ยินข่าวว่าอยากลองร้องวันนี้อยากฟังจังเลย วันนี้กลุ่มปิดพบรักที่แม่กลองซีแกมก็อาจจะร้องเพลง หัวใจบั้งไฟแสนบอกคือว่าลองเพลงอื่นเนี่ยเพลงนี้ค่อนข้างจะเบื่อแล้วลูก เพลงหากินเขาแล้วมันเบื่อเหรอเดี๋ยวเอาเพลงอื่นแน่เพลงใหม่ได้ไหมเพลงอะไร โอ้ ลืมหมดสิบพนาแม่ค่ะว่า เกาะเสม็ด เกาะเสม็ด
ได้เลยค่ะวันนี้จะร้องให้
ในกลุ่มนะลูกเนาะ คือใครซื้อบัตรตอนนี้สามารถไปชมบรรยากาศทีมงานโตเกียวมิวสิกโดยที่ไม่มีน้องโตเกียวคอยจะย้ำว่าคอยจะบอกใส่คำว่าใครอยากดูโตเกียวซื้อบัตรเพราะว่ามันกะสิเกินไปเนาะเขาเป่าเค้กนอกรอบแล้วก็เขากะเสียจากเป่าเค้กแล้วเขากะกินเขากินน้ำกันแล้วกะ เขาไปฟังเพลงเบาๆอ้าวมาเป่าเค้กกันมาดิมาจุดเค้กแล้วโกกีแล้ว มันลองสุดก่อนมัน โอ้ยผู้ใหญ่แห้ง งัดขึ้นสิ สวิงขึ้น
น่ารักจังเลย
กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับใครอยากชมเป่าเพลงเป่าเพลงมานะเป่าเค้ก
เป่าเพลง
ร้องเพลงแต่ดอกเป่าไปทัวร์ อ้าวแม่ลำบากบอ
เย้
ปิดก่อนบอข้าวหนึ่งมันบ่ได้อย่างได้ปิดแดดซื้อ บ่อยากกับสวิงเถื่องเทิง หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อาเป่าหน่อยเร็ว ว้าว
เว้
ให้ตัวแน่ให้ตัวซิมแน่ ให้เบิ่งเอาเนื้อตัวแน่ใส่นิ้วเพิ่นน่ะ จืบ เอาใส่ปากแน่ ใส่ปากแน่ มีสอนหน่อย